ในขณะที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ อุณหภูมิเนี่ย หนาวหนาวนะคะ หนาวหนาวของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ยอยู่ที่ 17 18 19 องศาเนี่ยถือว่าเย็นมากแล้วนะคะ จังหวัดอื่นๆเนี่ยแถวภาคเหนือเนี่ยอาจจะหนาว อาจจะเรียกว่าหนาวกว่านี้นะคะ แบบนี้อาจจะเรียกว่าหนาวแบบจิ๊บๆนะคะ แต่น้องเล็กน้อย2ตัวนี้นะคะ ก็ยังอาจจะยังไม่รู้สึกถึงความหนาวนะคะ เพราะว่าได้รับไออุ่นจากแม่แล้วก็อยู่ในบ้านในอุโมงค์ที่อบอุ่นดีนะคะ ส่วนพี่ๆนะคะ แล้วก็ลุงป้าน้าอาทั้งหลายเนี่ย เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ ว่าหนาวกันขนาดไหนนะคะ ถึงขั้นนอนเบียดกันทีเดียวนะคะ แล้วก็ แม่ปิดจ็อบเนี่ยนะคะ เขาก็ยังมีความหวงห่วงลูกเขาเป็นปกติอยู่นะคะ ผู้กองก็จะใช้ช่วงเวลาไม่เยอะนะคะ แล้วก็จะไม่ค่อยยุ่งกับลูกเขามากนักนะคะ เพราะถือว่ายังเล็กอยู่มาก ก็จะ ขอเวลาแค่ถ่ายคลิปให้พี่น้องดูเล็กน้อยแป๊บเดียวนะคะ ดูด้านหลังกันบ้างนะคะ ก็ตัวอ้วนกลมนะคะ แล้วก็ขนฟูน่ารักขึ้นทุกวันทุกวันนะคะ สำหรับลูกน้อย2ตัวของแม่ปิดจ๊อบกับน้องก้านมะยมนะคะ คุณพ่อก้านมะยมของเขาเนี่ยนะคะ ก็ยังพามาเจอลูกไม่ได้ แต่ว่า ยิ่งอากาศเย็นลงแบบนี้นะคะ อาการหวัดของน้องก้านมะยมก็เลยจะหายช้าลงนะคะ แต่ว่าโดยรวมๆแล้วเนี่ยอาการไม่ได้แย่นะคะ สำหรับน้องก้านมะยมสบายดีนะคะ ก็ ตอนนี้ก็เราก็ดูแลลูกน้อยกับคุณแม่ปิดจ็อบกันไปก่อนแล้วกันนะคะ แล้วก็ดูจะโตวันโตคืนนะคะ สำหรับลูกเล็ก2ตัวของน้องปิดจ็อบเนี่ย แล้วก็ น้องปิดจ็อบในขณะที่ตอนที่ช่วงที่ท้องเนี่ยคุณหมอก็เป็นห่วงเรื่องสุขภาพมาก เพราะว่าผลเลือดไม่ค่อยดี แต่ณเวลาเนี้ยก็ดูสดชื่นแล้วก็สดใสดีนะคะ สำหรับแม่ปิดจ็อบเนี่ย แล้วก็ ผู้กอง พยายามจะแหวกดูว่า เขาเพศอะไรนะคะ ก็ลองช่วยกันดูนะคะ ผู้กองคิดว่าตัวสีส้มเนี่ยน่าจะเป็นเพศผู้ชัวร์ๆเลยนะคะ แล้วก็ตัว ลายสามสีเนี่ยไม่แน่ใจนะคะ แล้วก็นอกจากยกห้องที่มีกระจกล้อมรอบเนี่ยในห้องหนึ่งนะให้แม่ปิดจ็อบแล้วเนี่ยก็ไม่ให้น้องตัวอื่นเข้าไปยุ่งนะคะ ให้เขารู้สึกปลอดภัย ส่วนนี้คือคุณย่าปิ๊นปิ๊นอายุ 18 ปีนะคะ ก็นี่คือกลุ่มบรรดาพี่ๆลุงป้าน้าอาของเขานะคะ ก็มานอนเบียดเบียดกันแบบนี้นะคะ แล้วก็อีกห้องนึงที่มองเห็นประตูเนี่ยถ้าเปิดเข้าไปนะกลุ่มนั้นก็นอนเบียดกันอยู่นะคะ แต่ละห้องเนี่ย ก็พยายามจะปูผ้าให้เขานอนอุ่นๆแบบนี้นะคะ น้องทองหยิบกับน้องสกายนอนหัวชนกันอยู่ตั้งแต่เมื่อคืนจนเช้าเลยนะคะ เพราะว่าอากาศ 17 18 19 องศาที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ยถือว่าเย็นมากแล้วนะคะ ในขณะที่จังหวัดอื่นอาจจะบอกว่าโอ้แค่นี้เองไม่ได้หนาวอะไร แต่ว่าสำหรับผู้กองกับน้องแมวที่บ้านเนี่ยรู้สึกเลยว่าเขาหนาวนะคะ แล้วก็ปูผ้าให้นอนเนี่ยแล้วก็ไม่ยอมออกจากบ้านสว่างแล้วเช้าแล้วทุกทีเนี่ยรอที่จะวิ่งออกไปเล่นในกรงยักษ์นอกบ้าน ก็ยังขอนอนต่อกันอีกแบบนี้นะคะ ไม่ยอมออกไปจากบ้านเลยน้องพอแล้วนะคะ ตัวนี้ทุกที่ในบ้านนะคะ ก็ในบนโต๊ะบนพื้น หรือว่า บนเก้าอี้แบบนี้นะคะผู้กองก็จะปูผ้านิ่มๆไว้นะคะเขาก็จะมานอนบนผ้าเขาจะเลือกเดินเข้ามานอนบนผ้าเองนะคะเพราะเขาจะรู้ว่ามันอุ่นนะคะแม้แต่น้องหมาน้องแมวนอนเบียดกันไปมั่วหมดนะคะและในกรงที่มองเห็นนั่นคือกรงของน้องแม่มดนะคะซึ่งป่วยเป็นโรคไตก็จะให้เขาอยู่ในกรงเป็นบางเวลาเท่านั้นนะคะเพราะว่าตอนนี้อยู่ในช่วงทำการรักษาอยู่ตอนเย็นน่ะจะมีผู้ช่วยคุณหมอเนี่ยมาฉีดยาให้แล้วก็มาให้น้ำเกลืออยู่แต่ว่าอาการเขาไม่ได้แย่นะคะรักษาไปตามอาการส่วนที่เห็นเนี่ยบล็อกที่ใส่แมวไปโรงพยาบาล2อันนะผู้กองก็เลยถอดเอาประตูออกอันนึงแล้วก็เอาผ้าเข้าไปปูน้องๆก็ชอบเข้าไปนอนกันนะคะแล้วก็ตัวนี้น้องปาร์ตี้นะคะเขาก็จะอยู่ในมุมของเขาก็จะเห็นว่าหลับกันเบียดกันอุ่นสบายนะคะแล้วน้องๆเขาก็จะเลือกนอนบนผ้าอย่างเงี้ยเพราะว่าจะอุ่นนะคะถ้านอนกับพื้นเนี่ยอย่างบ้านผู้กองเนี่ยเป็นพื้นกระเบื้องหรือว่าเป็นพื้นปูนอะไรแบบเนี้ยเขาจะรู้สึกเย็นนะคะและอาจจะทำให้เขาป่วยได้นะคะก็พยายามหาผ้าอุ่นๆนะคะให้เขานอนไม่จำเป็นต้องผ้าใหม่ผ้าอะไรบางทีบ้านผู้กองเนี่ยบางทีซื้อเป็นผ้ามือสองนะคะแล้วก็เอามาซักฆ่าเชื้อโรคซักหลายๆครั้งตากแดดแรงๆนะคะก็เอามาให้น้องๆนอนกันนะคะไม่จำเป็นจะต้องไปซื้อของใหม่ของแพงเรียกว่านอนเรียงกันเป็นตับเลยนะคะไม่ว่าจะสีไหนลายไหนถูกกันบ้างไม่ถูกกันบ้างเนี่ยแต่ณเวลานี้สามัคคีกันนะคะแล้วก็นอนเบียดกันด้วยเพราะว่ายิ่งเบียดกันก็จะยิ่งอุ่นนะคะอย่างน้องลูกแพรเนี่ยนอนอยู่ในตะกร้านะคะน้องเพชรนินก็นอนอยู่ในตะกร้าส่วนตัวนี้น้องบัวลอยนะคะตื่นมาก็มานั่งดูเพื่อนว่าเพื่อนลายล้อมไปรอบตัวเองไปหมดแล้วแล้วก็เป็นแมวลายสีเลอะๆ3ตัวจะเป็นน้องกล้วยหอมนะคะน้องพลอยไพลินแล้วก็แม่ชิวชิวนะคะมานอนล้อมรอบน้องบัวลอยน้องบัวลอยก็ตื่นขึ้นมาแล้วก็นั่งงงอยู่น้องบัวลอยเขาก็จะมีลักษณะนิสัย หน้าตาแบบตลกตลกแบบนี้แหละนะคะน้องนี่คือสัญลักษณ์ของน้องบัวลอยวันนี้ไม่ยอมออกไปนั่งหน้ากรงยักษ์หน้าบ้านนะคะหลายๆตัวเนี่ยผู้กองเปิดบ้านแล้วไม่ยอมไปแล้วก็ขอนอนเงียบๆอยู่ในบ้านดีกว่านะคะแล้วอาหารของพี่น้องที่ค่อยๆทยอยส่งมานะคะบางชิ้นนะผู้กองยังไม่ได้แกะกระสอบออกเลยนะคะก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะและณเวลานี้ยังไม่เพียงพอนะคะซึ่งแต่ละครั้งที่ผู้กองเข้าไปในบ่อทรายเนี่ยจะต้องใช้กระสอบละ20กิโลเนี่ยอย่างน้อยใช้คำว่าอย่างน้อย30กระสอบ3ปีที่ผ่านมาเนี่ยส่งมาแบบนี้ตลอดเลยนะคะแล้วก็ไม่เคยขาดน้ำใจนะจากพี่น้องที่คอยสนับสนุนมาตลอดเลยนะคะเพราะว่าได้เห็นกันแล้วแต่ละครั้งที่ผู้กองเข้าไปเนี่ยผู้กองเข้าไปด้วยตัวเองทุกครั้งนะคะแล้วก็เพื่อจะได้ไปเห็นความเป็นอยู่ของน้องๆแล้วเรา ยิ่งเข้าไปบางทีก็เจอบ่อใหม่ขึ้นมาอย่างเงี้ยนะคะก็จำเป็นจะต้องไปส่งให้เขาได้มีกินกันต่อไปเรื่อยๆนะคะถามว่าจะทำต่อไปอีกเมื่อไหร่เนี่ยก็ยังไม่ทราบเหมือนกันนะคะเพราะว่าคิดว่าตราบใดที่ยังมีอาหารส่งมาและผู้กองยังมีแรงที่จะเข้าไปในบ่อทรายไปส่งอาหารให้น้องๆเนี่ยก็จะ ยังคงทำอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆนะคะเพราะว่าจากที่ผ่านมาที่ผู้กองเข้าไปทำหมันในบ่อทรายเนี่ย5ครั้งแล้วนะคะรวม71ตัวเนี่ยแต่ว่าน้องหมาเนี่ยยังไม่ได้ดูยุบลงไปเลยนะคะมันเหมือนอาจจะแบบมีการย้ายถิ่นฐานเดินไปมาจากที่อื่นหลงบ้านมาบ้างหรือว่า หายออกไปจากบ้านเหมือนอย่างน้องจินนี่ที่ผู้กองกำลังตามหาอยู่เนี่ยก็กำลังตามหาอยู่นะคะนี่คือน้องจินนี่นะคะซึ่งผู้กองเนี่ยตามหาอยู่ทุกวันทุกเวลาที่ว่างเลยนะคะแล้วก็พยายามจะตะโกนเรียกนะคะเพราะคิดว่าถ้าเขาได้ยินเสียงผู้กองเนี่ยเขาคงจะวิ่งมาหาด้วยความดีใจนะคะแล้วก็ไม่ทราบสาเหตุจริงๆว่า หายออกจากบ้านไปได้ยังไงเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยก่อนหน้านี้ปล่อยน้องๆหมาทุกตัวเนี่ยเพราะว่าทำบ้านไม่ได้ขังเขาไว้ในบ้านเลยเพราะว่าไม่สามารถที่จะขังเขาได้อยู่แล้วนะคะเราก็ไม่ทราบว่าหายออกจากบ้านไปได้ยังไงนะคะเพราะทุกครั้งที่ผ่านมาเนี่ยเขาวิ่งตามรถออกไป ซอยถัดไปเขาก็สามารถวิ่งกลับเข้ามาบ้านได้เหมือนเดิมนะคะก็พยายามที่จะตามหาแล้วก็ยังหวังเสมอว่าจะต้องได้เจอเขานะคะแล้วตอนนี้นะคะผู้กองก็เริ่มทำป้ายทำแผ่นใบปลิวเพื่อติดตามสถานที่ต่างๆนะคะเผื่อ ผู้กองหาคนเดียวเผื่อคนอื่นจะเห็นแล้วจะช่วยหาแล้วก็ตั้งเงินรางวัลไว้นิดหน่อยนะคะเผื่อจะได้เจอเขานะคะส่วนแม่ปิดจ็อบนะคะกับน้องเล็ก2ตัวเนี้ยก็เริ่มโตวันโตคืนวันนี้วันที่8แล้วนะคะก็จะสังเกตเห็นว่า เดี๋ยวจะเห็นหน้าน้อง2ตัวนั้นชัดๆนะคะส่วนแม่ปิดจ็อบเนี่ยเขามีนิสัยขี้อ้อนนะคะก็ถ้าหากผู้กองเดินเข้ามาในห้องเนี่ยเขาก็จะมุดออกจากอุโมงค์นะคะจากลูกเขาเนี่ยมาหาผู้กองแล้วก็มาคลอเคลียมาอ้อนอยู่ใกล้ๆนะคะแล้วก็กินอาหารได้ดีสำหรับแม่ปิดจ็อบไม่ต้องห่วงส่วนลูกน้อย2ตัวเนี่ยก็จะเห็นว่าขนฟูขึ้นตัวยาวขึ้นปากจมูกเนี่ยเป็นสีแดงสีชมพูแบบนี้แสดงถึงว่ามีสุขภาพที่ดีนะคะมีแม่คอยดูแลอย่างดีมีนมแม่ให้กินนะคะอย่างสุขสบายเลยก็คิดว่าน้องๆน่าจะมีโอกาสรอดปลอดภัยมันนะคะเติบโตไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ได้ดูน้องๆเนี่ยวิ่งซนวิ่งเล่นกันในโอกาสต่อไปนะคะตอนนี้ก็คอยเฝ้าอนุบาลนี่เป็นการเปลี่ยนที่นอนให้น้องๆนะคะเพื่อความสะอาดของ ตัวเขาแล้วก็ตัวแม่เขาด้วยนะคะเพื่อจะได้ แม่เขาก็ดูห่วงลูกเขานะคะแต่ถ้าเป็นผู้กองเนี่ยเขาก็ค่อนข้างไว้ใจขอบคุณทุกกำลังใจนะคะทุกความคิดเห็นทุกการติดตามนะคะหากพี่น้องจะช่วยส่งอาหารให้สำหรับน้องแมวที่บ้านนะคะไม่ว่าจะเป็นอาหารหรือว่าทรายแมวนะคะยินดีรับนะคะหรือจะส่งอาหารให้สำหรับน้องหมาจรในบ่อทรายนะคะนับร้อยชีวิตเลยนะคะที่รอคอยอาหารจากพี่น้องอยู่ฝากพี่น้องนะคะ ถ้าท่านใดจะส่งอาหารผู้กองได้แจ้งที่อยู่แล้วก็ปักหมุดไว้ในความคิดเห็นแรกนะคะมีที่อยู่ของผู้กองอยู่นะคะแล้วก็ฝากพี่น้องช่วยกันกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะเป็นกำลังใจให้น้องแมวจรแล้วก็น้องหมาจรในบ่อทรายกันด้วยนะคะ
เหมียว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 ลูก แม่มาแล้วแม่มาแล้วแม่มาแล้ว แม่มาแล้วแม่มาแล้ว แม่ห่วงแม่ห่วง โอ้โหดูด้านข้าง น้องจะลืมตาแล้ว ว้าย แตกเดี๋ยวหล่นเดี๋ยวหล่นเดี๋ยวหล่นลูกเดี๋ยวหล่นเดี๋ยวหล่นค่ะเดี๋ยวหล่น หน้าเดินหน้าเดิน หนึ่งสองสาม ซ้ายขวาซ้ายเร็วๆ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 ครับโอ้โหไปแล้ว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  น้องขี้เกียจ น้องขี้เกียจเหรอเนี่ยนอนนอน โอ้โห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  น้องอยากนอนนะลูก โอ้โห นอนนอนโอ้ยตัวหนึ่งไข่ใหญ่ไข่โตมากเลยเหมือนพ่อเลยนะ ไหนดูกัน หลับเฉยเลย ไม่เดิน จะลืมตาแล้วเนี่ย นะคะ